ใครบอกว่ายูคาชอบน้ำครับเถียงใจขาดนะพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีป่ายูคาลิปตัสนอนเวนการเกษตรครับผมเนาะวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ความเข้าใจผิดของผมเองพี่น้องครับเนาะ ความเข้าใจผิดอะไรผมเข้าใจว่ายูคามันมักน้ำมาตลอดเลยเพราะว่าผมเคยเห็นพื้นที่ตรงไหนเขาปลูกยูคาเนาะพี่น้อง น้ำตรงนั้นมันจะเหือดจะแห้งเลยนะครับเนาะผมก็เลยมีความเข้าใจว่ายูคามันมักน้ำ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเนาะยูคานี่ชอบพื้นที่โคก เนาะ ชอบพื้นที่โคกแต่ก่อนผมจะปลูก ผมก็ไป ถามเฒ่าแก่ก่อนนะครับถามเฒ่าแก่แถวบ้านว่า พื้นที่ลุ่มพื้นที่น้ำ ปลูกในช่วงไหนเขาบอกให้ปลูกในช่วงในหน้าแล้งถ้ายูคามันโตแล้วมันโตเลย ก่อนจะมีคำถามนี้เกิดขึ้น ผมปลูกตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าตรงข้างล่างนี้มันเป็นทุ่งนาพี่น้อง ผมปลูกตรงนี้ก่อนปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับยูคาตรงนี้ปีกว่าแล้วนะครับ ปีกว่านี่โซนบนโซนบนนี่จะแล้วก็โซนล่างลงมานี่เพิ่งปลูกได้หกเดือนกว่านะครับดูหกเดือนกว่าครับ ดูหนึ่งปีครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับตรงนี้ครับเนาะนี่นี่นี่ ตรงพื้นที่ลุ่มน้ำตรงนี้ครับนี่ที่ยูคามันไม่โตครับนี่ นี่ เบิ้งพี่น้อง น้ำซับด้วยครับนี่ นี่ บางปีนะครับบางปีผมจะบอกเลยตรงนี้ ตรงนี้แห้งนะครับแต่ไอ้ตรงที่ มองไปที่มันไม่โตตรงนั้นเข้าพรรษาฝนยังไม่มาน้ำยังไม่แห้งเลยนะ <laughs> บางปีครับ เนาะ ความเข้าใจผิดตรงนี้เป็น เป็นประสบการณ์ที่ แย่มากนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรมันมันผิดพลาดไปหนึ่งข้อเพราะว่าผมคิดว่าผมมีความรู้แล้วพี่น้องเนาะ แล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ตาบอดด้วยนะครับก็เลยมันเฮ็ดอีหยังมันเฮ็ดยากพี่น้องเนาะทางเขาก็ ขาดทุกปีครับผมก็เลยโอ้ยเฮ็ดอีหยังดีเนาะ ปลูกยูคาซะ เอาไปเอามายูคามันไม่ได้มักน้ำพี่น้องเนาะก็เลย นี่แหละครับ ประมาณนี้ อย่างที่พี่น้องเห็น แล้วถามว่ามันจะโตไหมโตครับตามที่ผมไปสอบถามโตโตโตครับโตพูดเรื่องถึงถึงโตอ่ะมันโตแน่นอนแต่พี่น้องต้องเอาหญ้าก่อนเดี๋ยวหอนหน้าแรงมันก็ใหญ่ครับเนาะพอมันโต พื้นที่ตรงนั้นอาจจะ จากน้ำซับอาจจะไม่ซับนะครับเนาะอาจจะเป็นพื้นที่เหือดแห้งไปเลยแต่แต่พื้นที่ตรงนี้ผมว่าไม่แห้งแน่นอนมันติดเขื่อนพี่น้องมัน เนี่ยเห็นปลาบักบัววะครับคุณ ปลาบักบัว เขื่อนนี่ครับนั่น เป็นพื้นที่สุดท้ายที่ติดกับเขื่อนนะครับเนาะ ก็คืออยากมาแชร์ประสบการณ์บอกว่า ใครที่มีความคิดอยากจะเปลี่ยนแผนจากป่ามันเป็นป่ายูคาหรือจากทุ่งนาเป็นป่ายูคา ถ้าพี่น้องมีพื้นที่ต่ำหรือพื้นที่ลุ่ม เนาะ ให้ปลูกในหน้าแล้งครับ แต่ถ้าใครมีพื้นที่โคกให้ปลูกในช่วงต้นฝนอย่างเช่นเราปลูกมันสำปะหลังในช่วงเดือนมีนาเมษา พฤษภานั่นแหละครับให้ปลูกช่วงนั้นแหละครับเนาะฝนแรกมาล่ำรวดพี่น้อง นี่นี่อันนี้ปลูกในหน้าแล้งเนี่ยเพิ่งเข้าหน้าฝนตอนนี้เดือน เข้าสู่ต้นเดือนกรกฎาแล้วนะครับเนาะผมปลูกปลายเดือนธันวา ก่อนจะเข้าปีใหม่นะครับ นี่หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วครับ ประมาณเกือบเจ็ดเดือนเพราะว่า ผมปลูกปลายธันวาเนาะตอนนี้ก็ กลางเดือนกรกฎา ก็เกือบเจ็ดเดือนแล้วแหละครับเนาะอีกไม่กี่วันจะเจ็ดเดือนแล้ว